สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะ นีน่าจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูนะคะ เป็นลุคการไปสัมภาษณ์งานนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่การแต่งหน้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ นีน่าจะมารีวิว Product ตัวหนึ่งด้วยนะคะ นั่นก็คือ Contact Lens จาก Johnson and Johnson นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนีน่าได้แต่งหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะลุคหนึ่งนะคะ ถ้าใครพลาดชมนะคะ สามารถกลับไปดูได้นะคะ เป็นลุคแนวสดใสร่าเริงเนาะ แล้วก็ความสวยงามของเลนส์ตัวนี้อย่างที่น่าบอกว่ามี สาม แบบให้เราเลือกนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นแบบ natural shine นะคะ ก็จะให้ตาเป็นประกายอย่างเป็นธรรมชาติเนาะ ดู dazzle ดูแบบหรูหราแกรมอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะวันนี้ที่นีน่าใส่อยู่เนี่ยเรียกว่าแบบ accent style นะคะ ซึ่ง accent เนี่ยก็จะมีขอบดำค่ะ ซึ่งการที่มีขอบดำนะคะ ก็จะทำให้ตาเราดูคม ดูตากลมโตอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนแบบที่สามนะคะ ชื่อว่า Vivid Style นะคะ จะมีความเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างมากนะคะ จะเห็นเลนส์ค่อนข้างชัดเจนกว่าตัวอื่นนะคะ วันนี้นะคะนีน่าก็ได้ create ลุคนี้ขึ้นมานะคะ เป็นลุคการไปสัมภาษณ์งานหรือว่าสามารถแต่งไปทำงานได้เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับเลนส์แบบ Accent Style นะคะ ดังนั้นถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ เราไปดูวิธีการแต่งหน้าแล้วก็การใส่เลนส์เลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็มาใส่เลนส์กันก่อนเลยนะคะ หลังจากใส่ข้างหนึ่งเราก็จะเห็นความแตกต่างของทั้งสองข้างนะคะ ข้างหนึ่งจะเล็กกว่านิดนึงเนาะ ก็ใส่ให้ครบทั้งสองข้างนะคะ คราวนี้ตาเราก็จะดูเป็นประกาย แล้วก็มีขอบชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มแรกนะคะ นีน่าจะใช้ เอตูเซ่ Puru Puru Mist นะคะ ฉีดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นค่ะ เพราะว่าเป็น คอลลาเจน Mist ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทา Moisturizer ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Mamonde Total Solution Cream ค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลย เรามาอำพรางรูขุมขนกันค่ะ ด้วย Kiehl's Micro Blur Skin Perfector นะคะ ทาบริเวณที่มีรูขุมขนกว้างค่ะ เหมือนเป็น primer เลย เรามาลง ซี ซี ครีมกันค่ะ นีน่าใช้ของ Too Cool for School นะคะ เป็น Cinema City นะคะ ค่ะ ลงให้ทั่วหน้าเลย แล้วนีน่าก็จะใช้ Makeup Forever ไฟว์ Camouflage Palette นะคะ มาอำพรางพวกรอยสิวรอยดำต่างๆ แล้วก็ใต้ตาเราด้วยค่ะ เพื่อให้หน้าเราเป๊ะมากยิ่งขึ้น วันนี้นีน่าใช้แป้งของ Bobbi Brown นะคะ เป็น Skin Weightless Powder Foundation ค่ะ ทาให้ทั่วหน้าเลย แต่งคิ้วด้วย K Palette Lasting Two Way Eyebrow นะคะ นีน่าใช้สี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใช้ด้านที่เป็นพู่กันนะคะ มาวาดเป็นโครงคิ้วก่อนนะคะ จะเป็นเนื้อลิควิดเนาะ อันนี้ก็จะทำให้สีคมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็วาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นหัวฟองน้ำนะคะ เป็นฝุ่นๆเนาะ ไฮไลท์นะคะ บริเวณตรงหัวคิ้วให้ดู blend เข้ากันค่ะ แล้วน่าก็จะใช้แปรงปัดนะคะ ให้ดูเข้ากันมากยิ่งขึ้น ใช้มาสคาร่าคิ้วตัวเดิมนะคะ เป็น Kiss Me Heavy Rotation สี ศูนย์สาม ค่ะ เป็น Ash Brown เนาะ วันนี้ Eye Palette ที่นีน่าเลือกใช้นะคะ คือ Urban Decay Pulp Fiction ค่ะ ใช้สี Righteous นะคะ อ่อนที่สุดลงทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็ตรงโหนกคิ้วด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจุ่มสีที่ชื่อว่า Tyranny นะคะ เป็นสีน้ำตาล matte นะคะ มาทัดเบ้าค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ blend ให้เข้ากันค่ะ ให้ดูไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดนะคะ แล้วนี่นะก็จะแตะสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดนะคะ Vengeance นะคะ มาลงตรงใต้ตาค่ะ แค่ครึ่งหนึ่งของตาก็พอค่ะ วันนี้นีน่าเลือกใช้ gel liner นะคะ ของ Bobbi Brown Long Wear Gel Sparkle Shadow Liner ค่ะ อันนี้เป็น liner ที่มี glitter ด้วยเนาะ ก็จะทำให้ติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ gel liner นีน่าวาดให้ชิดขอบตามากที่สุดเลยค่ะ แค่ขอบตาบนอย่างเดียวก็พอค่ะ แล้วเราก็มาดัดขนตากันนะคะ ปัดขนตาด้วยมาสคาร่าของ Three นะคะ ตัวนี้อยู่ในคอลเลกชันของ Future Noir นะคะ สีดำค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะบำรุงเส้นขนตาไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ นีน่าปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนการแต่งตาเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่านีน่าจะเน้นที่ตาสี earth tone นะคะ แล้วก็อายไลเนอร์ไม่ต้องชัดมากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าเน้นที่ขนตาบนและล่างค่ะ ให้ตาดูเปิดมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นีน่าใช้ blush on ของ Benefit Majorette นะคะ เป็นสีออก peach peach หน่อยเนาะ เนื้อครีมค่ะ พอทาลงไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นฝุ่นนะคะ ทำให้หน้าไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ บำรุงริมฝีปากด้วย Lola Fixing Lip Primer ก่อนนะคะ ลงตัวนี้เพื่อให้ริมฝีปากเราเตรียมพร้อมที่จะทาลิปสติกขั้นตอนต่อไปค่ะ สีลิปสติกที่น่าจะใช้นะคะเป็นของ Guerlain ค่ะ สี สามศูนย์ห้า Forever Brown นะคะ ของ Kiss Kiss Collection ค่ะ ทาให้ทั่วริมฝีปากเลยนะคะสำหรับสีแรกสีนี้ หลังจากนั้นนะคะนีน่าจะใช้ลิปสติกของ Makeup Forever Rouge Artist Natural สี เอ็น ห้าสิบสอง ค่ะ อันนี้เอามาทาตรงขอบปากนะคะ จะทำให้ขอบปากเราดู soft แล้วก็ธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคลุคนี้นะคะ เป็นลุคการแต่งหน้าไปสัมภาษณ์งานหรือว่าไปทำงานนะคะ พร้อมกับเลนส์แบบ Accent Style จาก Johnson and Johnson นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันเนาะ ถ้าจะให้สรุปนะคะว่าชอบอะไรในตัวเลนส์ของ Johnson and Johnson อันนี้นะคะ มี สาม ข้อหลักๆค่ะ คือข้อแรกเนี่ยคือสุขภาพตาสำคัญมากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรายวันทำให้นีน่ารู้สึกว่าไฮจีนคือใช้ปุ๊บวันหนึ่งก็สามารถทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็วันต่อมาก็สามารถเปลี่ยนแบบได้ เปลี่ยนสไตล์ได้ตามที่เราชอบนะคะ ส่วนอย่างที่สองนะคะคือเรื่องความสวยงามค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าเดี๋ยวนี้เลนส์รายวันก็จะไม่มีแบบแฟชั่นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมีสีให้เราเลือก แล้วก็มีสไตล์ให้เราเลือกถึง สาม สไตล์นะคะ ทำให้ตาเราของเราเนี่ยดูสวยแบบเป็นธรรมชาตินะคะ จริงๆแล้วตัว Johnson and Johnson เลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาใช้พรีเซนเตอร์เป็นสาวเกาหลี ซึ่งเราจะคุ้นกันอยู่นะคะว่าสาวเกาหลีหรือนางเอกเกาหลี นักร้องเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีตากลมโตสวยงามแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เราดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าเขาใส่เลนส์แต่แบบเฮ้ยทำไมตาเขาดูกลมโตจังนี้นะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยให้เรา achieve look แบบสาวเกาหลีได้นะคะ ส่วนข้อ สาม นะคะที่นีน่าชอบใน contact lens ของ Johnson and Johnson เนี่ยก็เพราะว่าใส่สบายนะคะด้วยความที่ตัวเนื้อเลนส์เนี่ยบางมากๆเลยอะคือพอใส่ลงไปแล้วรู้สึกแทบเหมือนไม่ได้ใส่ contact lens อยู่เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ให้ความสบายตากับเราได้ดีมากๆเลยสำหรับเลนส์ตัวนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่คอยติดตามชมนีน่าในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Johnson and Johnson ด้วยนะคะ ที่ส่งเลนส์ดีๆอย่างนี้มาให้นีน่าได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันพร้อมกับแต่งหน้าหลายๆลุคนะคะ อย่าลืมติดตามชม How to แต่งหน้าอีก สองลุคนะคะ ลุคหนึ่งแต่งไปแล้วเนาะส่วนอีกลุคหนึ่งนะคะ อย่าลืมรอดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามนีน่านะคะ มีช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ninabeautyworld ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมคราวหน้าเนาะ บ๊ายบาย